มท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง THEFIW XD แล้วก็ช่อง Kao99 นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นซีรีส์ของ Titan Attack on Titan แบบ รีเมคนะครับ ของผมกับก้าวที่ทำขึ้นมากันเองในเกม Mini World ครับ แล้วก็ขอบคุณ map ไททันที่เขาทำมาไว้แล้วก่อนนะครับ คือวันนี้พวกผมจะมาโชว์พลังไททันให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็จะเล่นกันแบบเนื้อเรื่อง แต่ว่าก่อนจะไปดู ขอโชว์พลังไททันก่อนนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวผมจะ ไม่ใช่ดาบนี้โอเค ดาบนี้แหละ เขาเรียกก้าวว่าเอเลนเฮ้ยก้าวไม่ตายอ่ะ ท่านผู้ชมก้าวจะเป็นไททันแล้วท่านผู้ชม โอเคผมยังไม่ให้ท่านผู้ชมเห็นหรอก แล้วเดี๋ยวไปดูกันในซีรีส์เลยแล้วกัน เดี๋ยวขอเริ่มไปที่ฉากเปิดตัวละ
หนึ่ง
เก้า
อะไรเนาะ
ถึงเวลาที่เราจะต้องลงไปแล้วสินะ
ใช่จะถึงเวลาที่เราต้องลงไปแล้วจริงๆใช่แล้ว
ไปคุยกับคุณเอเลนกันดีกว่า แหลกยัง เอเลนไงสวัสดีครับ นายเป็นชาวมาเลโอ้ยจะถามทำไมคุณเอเลนผมก็เป็นอยู่แล้ว แล้วมีพลังไททันใช่ไหมผมก็มีดิ งั้นช่วยฆ่าไททันนอกกำแพงให้หน่อยโอ้เรื่องคดีผมจัดให้อยู่แล้วครับคุณเอเลน แล้วเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่คุณ เกือบจะฆ่าล้าง เอ้ยไอ้ก้าวหลบเลยดิไอ้ก้าว คุณจะคุยกับคุณเอเลน โอเคจะคุยกับคุณเอเลนต่อแล้วแล้วที่คุณ เกือบจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มวลมนุษย์เกือบทั้งโลกได้สำเร็จเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับ เรื่องนั้นฉันไม่บอกนายหรอก ก้าวเสียงภาคเราเนียนวะ
ฮะ
อ่ะก้าวเสียงภาคเราเนียนวะ
ไปนะ
เสียงภาคเราเนียนปะก้าว
ไปนะ
ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมจะลงไปล่างๆนะครับท่านผู้ชมส่วนเรื่องเมื่อกี้ก็ไม่ต้องไปสนใจเลย ก้าวลบหน่อย
ก็เลย
ไปก่อนนะครับคุณเอเลน ว้าวว้าวก้าวก้าวก้าว นี่มัน ชี้ชลงมาด้านล่างแล้วเหรอ ก้าวจะแปลงร่างเป็นคนเดียวด้วย ฉันยังไม่แปลงร่างหรอก พลังที่คุณเอเลนบอกว่ามันมีประโยชน์อ่ะ ฉันก็จะเก็บไว้ใช้ทีหลัง เก็บแปลงร่างไปก่อนโอ้โหไอ้ก้าวดูร่างไททันก้าวก่อนดิ หวังว่าก้าวจะยังไม่ข้างขึ้นมานะ ตอนนี้ เก้าอยู่ไหน อุ้ยไอ้เก้ามันข้างขึ้นมาที่ผมตายแน่เลย พลังไททันจู่โจมเป็นพลังไททันที่เสถียรน้อยที่สุด ในหมู่บรรดาพลังทั้งมวล ท่านผู้ชมครับ เก้า ข้างมาแล้วครับ ผมตะโกนเสียงดังมาหา แล้วเก้าก็ตะโกนเสียงดังน่ากลัวมาก เราไปดูเก้ากันก่อนเลย แต่ยังไม่ใช่พลังไททันกรามเดี๋ยวมันจะควบคุมไม่ได้ พลังไททันที่สุดแต่จะไม่เสถียรไอ้เก้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ พลังของเก้าน่าจะไม่เสถียรแล้วนะครับท่านผู้ชม ปึ๊ด ปึ๊ด ผมจะตกพื้นไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเก้าอาจจะจู่โจมผมได้ทุกเมื่อ คุณเอเลนว่า ถ้า ผู้นายคนใดคนหนึ่งข้างขึ้นมาให้หนีทันที ผมไม่รู้หรอกนะว่าไททันอ่ะมันเก่งกันแค่ไหนแต่ผมว่า น่าจะฆ่าผมได้ละ ทำไมก้าวมันพยายามจะไล่ฆ่าผมอย่างนั้นน่ะ นี่ไง แต่เรื่องเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ ผมน่าเก่งกว่ามันเยอะ เอ้ยมันไม่โดนท่านผู้ชม ถ้าผมตกไปนี่ผมตายนะ ยึบใส่กำแพงแป๊บ ปึ๊บ ชึบปึ๊บ เก้า ได้สติสักทีสิเก้า เก้า
มา
ทำไมร่างของแกมันอยากมันดูเหมือนคนขนาดนั้นวะน่ะทำไมแกมันดูแบบเป็นไททันที่ดูเหมือนคนจริงๆเลย ทำไมเก้ามันโตแบบนั้นปะ เฮ้ยเก้าเก้า เดี๋ยวบอกนะเสื้อผ้าที่เป็นคนหายหมดเลยอะตอนที่กลายร่างอะ เก้า เก้า เดี๋ยวผมพาเก้ามันไป บนเครื่องบินก่อน เดี๋ยวเก้ามันบาดเจ็บแน่เลย ท่านผู้ชมครับ ดูดิ เก้ามานอนโอ้โหแอ่งแมงเลย อะไปออกซิเจนใส่ก่อนเลยเก้าใส่ไปออกซิเจนแล้ว แกนี่ก็เป็นไททันมั่วซั่วเลยนะ ยังพอเดินไหวไหม
สูงชัดไปหน่อย
รู้ไหมว่าแกเกือบฆ่าฉันไป3 รอบแล้วนะเก้า
อย่า ตกจิตตรงฉันไปหน่อยสิ
เอาเร็วลุกขึ้นมา โอ้ หวยชะมัดเลยเดี๋ยว ได้เดี๋ยวไปหาที่พักกันแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาก้าวมาเลยพักบนลานสีขาวบนนู้นน่ะ น่าจะเป็นที่พักการแพทย์ของพวกหน่วยสำรวจโอเคก้าว เอ็งฝืนโอ้ยไอ้ก้าวอย่าโจมตีแล้ว ท่านผู้ชมดูไอ้ก้าวอันดิ สงสัยคงจะหลับละเมอโจมตีใส่ผมแล้วมั้งเนี่ย โอ๊ยอะไรของมันเนี่ย
อะไรกันนะ
โอ้โหสวัสดีครับท่านผู้ชม
ไม่อยากจะหลุดออกจากสติทำไมได้ฉันไม่อ่ะ
เอ้ยตื่นได้แล้วไอ้ก้าว
เราอยากทำตามที่เขาได้
เฮ้ยบ๊อบบี้บ๊อบบี้ไอ้ ไอ้การบ้าไปแล้วหรือเปล่า เนี่ย อุ๊ยโจมตีด้วย ท่านผู้ชมเนี่ยพลังของไททันกราม คือพลังเนี้ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่า
แล้ว
ภารกิจของการฆ่าไททันนอกกำแพง คงจะต้องทำมาอีกยาวเลย แต่ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชม
ที่ไหนเหรอ
โจมตีเก้า ผมจะเอาถังออกซิเจนเนี่ยทุบหัวมันดีไหม
ที่นี่ที่ไหนเหรอ
แล้ว เราจะโดนทุบหัวให้ตื่นนะที่ผมไปเอาเก้าตื่นแล้วก็ไปเอาถังออกซิเจนเพิ่มเลยต้องเติมออกซิเจนแล้วเนี่ยเอา
ฉันเติมออกซิเจนไม่เป็นน่ะ
ต้องเติมถังออกซิเจนอุ้ย ออกซิเจน จะบอกเขาถังหมดอีกแล้ว ดู ออกซิเจนหมดอย่างไว ฟิว เดี๋ยวขอใส่ถังก่อน
มา แล้ว
ฟิว
นี่เพื่อนฉันบินแล้วฉันบินด้วยอะไรก็ไม่รู้ สุดยอดเปล่าฉันบินได้แล้วเพื่อน
ไม่อะ ถังของผมหมดแล้ว ไม่เป็นไรด้วยพลังของนักเรียนมือหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ก็เดี๋ยวจะขอขึ้นไปสำรวจด้านบนกำแพงก่อนนะ
เดี๋ยวดู
กระแทก
ไปดิสิ
จะตายไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ ตก แน่เลยหรอ ไม่รอด แล้วมาดูด้านบนนี้สิ โอ้ ไอ้พวกนั้นท่าทางน่าจะเก่งน่าดูเลย ขึ้นมาบนนี้เราก็
ฉันว่าจะพูดนี้ไม่เก่ง ลง บอกวางมาก
เฮ้ยจะตกลงไปโดนกินแน่เลย ไอ้ท่านที่เขาบอกกันว่า ทั้งแข็งแกร่ง แต่ ตัวนั้นเปราะบางยิ่งกว่ามนุษย์ จะโจมตีมนุษย์ใส่ทีเดียวตายเลยงั้นเหรอ เก้า ฉันจะไปดูในป่าก่อนแล้วนะ
โอเคด้วยสิ
นี่เร็ว ฉันบอกให้นายไปฝึกมาใหม่เก้าโดนกินหรอก มันไปทางนายแล้วเก้า ฉันนึกว่านายจะถูกกินแล้ว อย่าไปสู้มัน เดี๋ยวมันจะแห่กันมา ค่อยๆสำรวจป่าอย่างเงียบๆไปก่อนนะเก้า
ฉันเอา ขอปิดปากเฉยเองแล้วมันก็ตายเลย
พอมันร่างกายเปราะบาง อุ๊ยไม่ เออ มันจะตายไหมเนี่ย จึ๊บ ฉันตายแน่เลย
ฉันไม่ให้มัน
ถ้าฉันตกลงไปแล้วก็
ไม่ใช่เอาน้ำผึ้งที่มันกินแล้วแต่ว่า
<laughs> มันตายใช่ไหมใช่ไหมครับ แกเอาน้ำผึ้งให้มันกินแล้วมันก็ตายใช่ไหม
ใช่
นั่นไง ฉันไม่เคยเดาคนอย่างแกผิดเลย อุ้ยไม่ ฉันตายแน่เลยถ้าลงไป พวกมันจะหม่ำฉัน พวกมันจะกินแล้วก็ฉีกแขนฉีกขาเราเหมือนที่คุณครูที่โรงเรียนบอก คุณครู อาจารย์รีวายที่รอดมาจากโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
องค์ของ มันเอาเข้า มันตายแล้วเพื่อนไม่เป็นไรหรอก นี่เนี่ย
เฮ้ยอย่าไปสู้กับมัน หน้าที่ตอนนี้ของเรามีแค่สำรวจไปก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปโจมตีมันก้าวหรือตายหรอก สู้ไม่รู้เรื่องน่ะเดี๋ยวพวกมันจะแห่กันมาหรอก แต่สู้ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมันแห่กันมา
ได้ยินไท ทันว่ามันอะโหดมาก
แน่นอน
แล้วคนที่ทดลองให้ฉันน่ะก็คือเพื่อน
อาจารย์รีวายเกือบตายแล้วนะ
นั้นอะฉันก็เคยอยู่ที่นี่เหมือนกัน
เอ๊ะอย่าบอกนะพวกแกเป็นชาวเอลเดียน่ะ นี่ไง
ใช่หรอก
เก้า
แค่ ตอนนั้นอะตอนนั้นมันดูไกลกว่านี้
มาเยี่ยกว่าตอนนี้อีกเหรอ
นี่เมืองกลางหรือเปล่านะ ตอนนั้นฉันอยู่เมืองประมาณเมืองนอกๆอะไม่ใช่แบบเมืองกลางอะ
เมืองกลางนั่นเหรอ งั้นนายก็อยู่วอลโลเซ่สิ
ฟังนะ
ก็วอลทั้งสามไงมีกำแพงใหญ่ก็คือวอลมาเรียคือกำแพงชั้นนอกสุดที่ใหญ่ที่สุดและแข็งแรงน้อยที่สุด รองลงมาก็เป็นวอลซีน่า ที่เล็กที่สุดที่เล็กอันดับสอง ไม่ แล้วก็แข็งแรงอันดับสอง แล้วเมื่อกี้ฉันเกือบโดนมันกัดแล้ว
น้อย เอาผึ้งยัดปากเอาน้ำผึ้งยัด นี่
มันจะต้องไม่อยู่ที่พื้น
เอาตะขอ
เมื่อกี้ก้าวมาดูสิมันอยู่กันเยอะมากแถบที่เราอยู่เนี่ย ท่านเยอะท่านเยอะ
ฉันแถวฉันเนี่ย ตึกอันโมก
งั้นก็ เก้า เก้า กลับกันก่อนไหม ฉันว่าไททันมันเริ่มเยอะขึ้นแล้ว ถ้าแกจะบวกกันฉันก็บวกมั่งก็ได้
ไททันมัน
เก้าหนีก่อนเก้า เก้าไททันเยอะมากไททันมาเยอะเกินไปเก้าเก้าหนีก่อนไททันมาเยอะเกินไปเรากลับเข้าไปในกำแพงก่อน
เรียก ไม่เห็นพวกเรามันไม่คนจะไม่เป็นไม่เป็นไร พวกเราต้อง
เก้า เราก
รีบ
ลับไปตั้งหลักในกำแพงก่อนเดี๋ยวตายหรอก
ไป แล้ว
กลับไปตั้งหลักก่อน ฉันจะกลับแล้วนะ นายอย่าบ้าอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะ
การสอบสวนนี้ ได้รู้ว่า ไททันเนี่ยมากเลย
ฉันมาสำรวจทางนี้หน่อย
ฉันจะไม่เห็นของมัน แต่รู้ว่าไททันเนี่ยมันโหดมากเลย
แน่นอน ไม่นะ ฉันจะตายไม่ได้ ฉันจะตายไม่ได้ คุณเอเลน
ไม่ตายสิ
หวังคุณเอเลนคาดหวังกับพวกเราไว้พวกเราจะตายไม่ได้ พวกเราจะตายไม่ได้ต้องกลับเข้าไปในกำแพง ต้องกลับเข้าไป อย่ากลับเข้าไปทางรู นะ แย่ละ ต้องหาทางไปก่อนเราจะต้องกลับเข้าไปในกำแพงให้ได้เลยเราจะตายตรงนี้ไม่ได้ ฉันจะขึ้นไปแล้ว เอาละ
หมูกำแพงอยู่ทางนี้เป็นตัวตรงนั้น
และนี่คือการไต่วอลโลเซ่ โอเคเก้า งั้น ฉันคงจะต้องเฝ้ามองพวกมันอีกปีสักพักแล้วนะ ไว้เจอกันนะ